สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง KhaopunHappy กับพี่ข้าวปั้นนะคะ วันนี้พี่จะพาไปเล่นเกมที่มีชื่อว่า Toilet Tower Defense นะทุกคน วันนี้ก็มี เอฟ ซี ชื่อว่าบรอสนะทุกคน เขาจะพาพี่มา ผ่านด่าน Toilet Tower Defense ระดับสีม่วงเลยนะทุกคน เขาบอกว่าเขาตึงอ่ะ คือเขาผ่านมาแล้ว หนึ่งพัน รอบนะทุกคน โอ้ทุกคน อันนี้บอสหรือเปล่า อันนี้เรียกว่าบอสไหม วางพัดลมไปก่อนเลย เอาทุกคน อาตายแล้ว เยอะเหรอ เงินจะหมดตูดอะปึ๊บ โอ้ทุกคนมันจะไหวไหมเนี่ย วางโถชัก ชัก ชักโครกไปก่อน โอเคทุกคนพี่วางไปน้อยมากเลย ไอตัวนี้มัน มัน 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 มันยังไง พี่ต้องอัพแล้วแหละทุกคน อัพ อัพไปเลยให้มันเก่งๆ ไม่รู้ว่า damage มันแรงหรือเปล่านะทุกคน พี่ว่าพี่จะอัพตัวพัดลมนะ ฐานะอะไรเนี่ย ไม่ได้นะ อุ้ย ตัวอะไรอะทุกคน โอ้ทุกคน ผ่านได้เร็วมาก โอ้โหเพื่อนวางสองตัวเลยอะทุกคน โอ้โห โอ้โหทุกคนอันนี้น่าจะบอสหรือเปล่า หรือว่าไม่ ใช่บอสหรือเปล่า ไม่รู้ อัพไปก่อน เฮ้ยทุกคน ไอตัวนี้มันหลับ โอเคทุกคน อุ้ยทุกคน ครั้งนี้เป็น Skibidi Toilet เอ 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 ตัวชักโครก ตัวใส่หูฟังแล้วก็ตัวตำรวจนะทุกคน อันนี้มันคืออะไรอ่ะ อันนี้เวลามันก็มาใหม่ อันนี้น่าจะเป็นตัวเงินเหรอมั้งทุกคน เห็นไหมตัวนี้มันมีเงิน อันนี้ก็เป็นอะไรอีกแล้วนะทุกคน อันนี้มัน เขาพิมพ์เร็วมาก โอ้ทุกคนมันหลุดออกมา เฮ้ย ทำไมมันแรงจังอะทุกคน ตัวอะไรเนี่ยทำไมมันแรงจัง อันนี้ผมเติมอุ้ยเติมเลยเหรอ อุ้ยเขาเติมมานะทุกคน ตัวเทพตัวเทพ ซื้อมาสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux วิโอ้โหมันก็ต้องดีอย่างนี้แหละทุกคน ซื้อมาแพงขนาดนี้ต้องดี แพงเอาเรื่องเหมือนกัน นี่นี่อันนี้โอ้โหอย่างแรงเลยทุกคน พี่ว่าอัพพี่อัพตรงนี้แหละอืมไอตัวพัดลมนี่โอ้ยพี่ว่าพี่โอ้โห <laughs> โอ้ตัวอะไรเนี่ยทำไมมันใหญ่อย่างนี้ทุกคน เพื่อนก็ให้เรามาใหญ่เกิน จะวางไงเนี่ยทุกคน มันวางได้ไหมเฮ้ย <laughs> ทุกคนมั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 นเป็นตัวอะไรไม่รู้โอ้โหแรงมาก อัปเกรดได้ยังโอ้โหห้าพันเลยทุกคนโคตรแพงเลยไม่มีดู damage ยังไง มันมีให้เปิด damage หรือเปล่าทุกคนมันมันมันไม่มีตัวเลขอ๋อเออจริงนะทุกคน damage แรงโอเคทุกคนโอ้โห damage โคตรแรงเลยพี่ใส่ดีไหมเนี่ย <laughs> มันมันมันน่ามันน่าจะวางบอสเยอะไม่ได้นะทุกคน มันน่าจะวางแค่ตัวยักษ์ๆนี่ไม่น่าไม่ได้ได้เยอะ damage โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไงโอ้โหแรงเอาเรื่องเลยทุกคนแรงเอาเรื่องโอ้โหแรงเอาเรื่องเลยแรงเอาเรื่องโอ้ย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 แรงเอาเรื่องแรงเอาเรื่องเรื่องเรื่องแรงเอาเรื่องแรงเอาเรื่องจริงๆเลยอัพตัวนี้ก่อนเลยทุกคนโอ้โหตัวพัดลมนี่มันยังไงเอ่ยตัวบอสมันก็ยังไม่ได้ขยายเยอะมันมันใช้ได้ไหมเนี่ยมันสรุปมันใช้ได้ไหมเนี่ย skill มัน skill แรงนะหนึ่งหมื่นเลยเหรอทุกคน damage วะเป็นหมื่นเลยคือขอบอกเลยว่าพี่ไม่เคยผ่านด่านแบบพี่ไม่เคยเล่นระดับยากเลยทุกคนแล้วเขาก็ให้ตัวละครฟรีมาให้พี่ด้วยนะทุกคนฟรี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 นะทุกคนพี่ว่าพี่จะอัพอีกนะทุกคนมันจะได้แรงแรง นี่ไงทุกคนอันนี้บอสยัง มันจะยังนะทุกคน แล้วมันคืออะไรถ้ามันน้อยสิ สี่พันนะทุกคนต่อไปสี่พัน อุ้ยพี่ว่าพี่เก็บไว้เก็บไว้นี่ดีกว่า อุ้ยก็แรงอยู่นะ skip ไปเลยทุกคน ไม่ต้องรอ skip ไป ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะทุกคนถ้า skip เนี่ย ไม่ได้นะทุกคนมัน skip ไม่ได้ โอ้โหทุกคนตัวพี่มันก็ซีดเกินมันจะขาวอะไร เฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่เพื่อนไม่ต้องกังวล อันนี้มันไม่แรงไม่อัพ ยังไม่พอใช่ไหม นี่วางเพิ่มอีกตัวเลย <laughs> damage มันแรงนะ เอาไว้ damage นี่สี่พันแล้วทุกคน นี่ไงทุกคน พี่วางเพิ่มไปอีกเลย วางแบบไททันนี่แหละทุกคนมันน่าจะแรงสุดละ เอาทุกคนพี่ลืมเอาตัวเงินมา นี่มาถ่ายตรงนี้มา ตรงนี้ตรงนี้มานี่ ตรงนี้ นี่นี่มันเห็นไททันด้วยทุกคน ไททันนี่ นี่ไง แบบนี้เลยทุกคน ถ่ายไว้เลย <laughs> โอเค นี่ไง damage มันแรงเกินคาดทุกคน อัพของเพื่อนได้ไหมไม่ได้นะทุกคน อันนี้ max แล้ว เออ ให้เพื่อนไม่ได้ อันนี้ของเราใช่ไหม อ้าว อันนี้ก็ตันแล้วเหรอ เดี๋ยวนะสี่หมื่นเลยเหรอทุกคน มันจะแพงไปไหม แพงไหม อ๋ เราเลือกให้มันไปแล้ว อันนี้สี่หมื่นอ่ะ ไปไปไป ตันยังยังไม่ตันอีกเหรอ เวลาก็ผ่านไปเยอะมาก พี่ว่าพี่ลง ไอตัวไททันนี่อีกไหม ลงได้อีกนะ ลงแบบไม่หยุดนะทุกคนมันจะได้แบบชนะ จะชนะหรือเปล่าทุกคนต้องมาเดา เฮ้ยมันนอนทุกคนมันนอน นี่ไงพี่วางตัวไททันทุกคนมันจะได้แบบ ชนะเนี่ยช่วยช่วยช่วยกัน น่าจะ พี่ว่าตรงนี้มันไอตรงข้างหลังมันดูไร้ประโยชน์เลยทุกคน ตัวไหนที่พี่เพิ่งลงนะตรงนี้ตรงนี้ โอเคโอเคเอาไป มันมีกี่เว็บเนี่ยทุกคน อันนี้ช่องกูนะทุกคนช่อง ช่องอะไรไม่รู้ คิตตี้นะ โอเค รู้สึกว่าหน้าจอพี่สว่างขึ้นนะ ดูได้นะ พี่ควรอัพตัวนี้นะทุกคนตัวนี้ เพราะตัวนี้ น่าจะได้ พี่วางได้อีกสี่ตัวเลยนะทุกคนพี่ไม่รู้จะวางตัวไหนพี่ว่าวางแต่ตัวเทพๆดีกว่า กระดูกสองพัน กระดูก กระดูกกระดูกสองพันนะ นี่ไงทุกคนพี่ก็วางยักษ์อีกเลยมันมันวางได้หลายตัวมากเลยนะทุกคนยักษ์เนี่ย พี่ว่าชนะแน่นอนแต่ว่าแค่เราต้องอัพทุกอัน พี่ว่าพี่เก็บเงินไว้อัพอันนี้ดีกว่า พี่ลบตัวข้างหลัง พี่ลบตัวนี้ออกไป นี่ไงทุกคนพี่เอามาวางไว้ข้างหน้า พี่เอาวางไว้ข้างหน้าให้หมดเลยทุกคน นี่ไง กองทัพ ดี เรียบร้อยตัวเสือด้วย นี่ไงทุกคน damage น่าจะแรงมาก น่าจะแรงมากเลยนะทุกคน อุ้ยยังไม่ยังไม่ตายอีกเหรอ ตายตายเออยังดีที่ skill มันระยะใกล้นะทุกคนที่ลองได้อยู่หลายตัวที่จะ หลักตรงนี้ด้วยละกันนะ นี่ไง โอ้โห มีแต่ไททันทุกคน พี่ว่า ไททันพวกนี้สามารถกระทืบเจ้า Skibidi Toilet ได้ ไม่รู้จะพูดยังไงดี ไม่รู้ว่าจะพูดสีเหลืองนะแต่ว่า Skibidi Toilet Skibidi Toilet ตัวนี้อะไรนะ เฮ้ย จะรอดไหมทุกคนจะรอดไหมรอดรอดรอดเออรอดเฉย เฮ้ยทุกคน เมื่อกี้นี่มันคือตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ทุกคนเลเซอร์เลเซอร์ โอเคทุกคน โอเค แล้วเราจะมา เอ่มมาเก็บ เงิน ไปสุ่มตัวละครนะทุกคน พี่ว่าเอาระดับง่ายดีกว่าทุกคน เมื่อกี้มันขึ้นอะไรก็มาก็ไม่รู้นะ error error อะไรสักอย่าง มาทุกคนวางตัวพัดลมเลย พี่ร้อน พี่ร้อน พี่ร้อนมากตอนนี้พี่ร้อน นี่ เป็นไง เป็นไง auto เลยเหรอ มันง่ายใช่ไหม น่าจะ หรือว่ากดพัดลม auto มันกดได้ไหมไม่ได้นะทุกคน เงินพี่ไม่พอสุ่ม เอ้ย เงินพี่ไม่พออัพ อัพเกรดนะทุกคน skip เลย โอเคทุกคน อุ๊ย พออัพแล้ว เงินพี่พออัพแล้วทุกคน นี่ไง โอ้โห ไม่ต้องออกมานะ ไอ้พวก ไอ้พวก Skibidi ทั้งหลาย ไม่ต้องออกมาเลย ไม่ต้องออกมา รู้แล้วทุกคน พี่เอาอย่างนี้เลยว่ะ นี่ไง ไม่ต้องออกมาเนี่ย ตบ ตบ ตบไปเลยทุกคน วิธีนี้ work นะทุกคน เพื่อนจะไม่วางเลยเหรอ ใช้ตัวของพี่สาวต่อสู้ไปก่อน นี่ไงตบ ตบรัวๆเลยทุกคน ตบ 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 เอ้ย ตบไม่ได้แล้ว เริ่มตบไม่ได้แล้วทุกคน โอ้โห มันแรงมากเลยทุกคน เนี่ย อันนี้มันแรงมากเลยทุกคน มันกี่บาทเนี่ย เขาซื้อมากี่บาทนะทุกคน โคตรแรงเลย ขนาด damage สองพันนั้น damage ไป โอ้โห damage โคตรน้อยเลยทุกคน ก็บอกดีกว่าทุกคน อืมพี่เอาอันนี้ฟองดีกว่า อันนี้ damage กว่า อันนี้ อันนี้ damage แรงกว่า นี่ไง ไม่ต้องเลยทุกคน วางไปตรงนี้เลย โอเคทุกคนที่วางได้ทุกคน เล่นแบบนี้ ทุกคน วางแบบนี้ไปเลยเล่นแบบ ไม่ได้บอกเลยนะให้วาง วางเลย แบบนี้แรงมากทุกคน จะเก็บไว้ประมาณห้าพันทุกคนเพื่ออัปเกรดนะ ตัวบวก อันนี้เว็บสิบสอง เฮ้ยทุกคนพี่เผลอไปลบออก อะไรของพี่พี่เผลอไปลบออก โอเคทุกคนพี่รอเก็บเงินอัปเกรด เว็บสิบห้าแล้วทุกคนเราได้อีกห้าบาท ไม่ต้องพี่ไปเล่นคนเดียวก็ได้ เล่น พี่ตกใจเลยนะไม่ว่ามัน มีคนมีไฟมีไฟมีไฟ นี่อัปเกรดเลยเรื่องอะไร ต่อไปสี่หมื่นแล้วเลยแล้วประมาณ หมื่นนะทุกคนสี่หมื่นต้องเก็บเงินประมาณสี่หมื่นนะทุกคน เกมนี้ก็ชนะตลอด โหดมากไหนไหนไหนลองดูสิ โอ้โหโหดจริงที่วางไปแค่สองตัวเองอ่ะทุกคน ที่ว่ามันไม่น่าพอ ลงไปอีกเลย damage มันน้อยไปทุกคน นี่ แบบนี้ไปเลยทุกคน ชนะทัวร์ทุกคนชนะทัวร์ชนะทัวร์เลย ว่า ชนะทัวร์ โอ้ยทุกคน ตัวเลย โอ้ใกล้ไป ต่อไปก็ต้องอัปเกรดนี้นะทุกคน ว่า ที่บวกได้ไหม เชียร์อัพแล้ว ไปให้ วางได้ เรื่องมันทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน ชนะชัวร์เลยทุกคน พี่พี่พี่ลืมมาตัวเงินมาทุกคนอันนี้ไม่ใช่ตัวเงิน มันนั่งเฉยๆ เปลี่ยนละ มันไม่เปลี่ยน เรือมันเงิน ว่า โอ๊ย ที่มีประมาณสามห้า สี่เว็บคือจบเลย สามเว็บ คน โอ้ยชิวๆเลยทุกคน ชิวๆเลยที่วางตัวต่อเพิ่มเลยนะ แบบชิว พี่ชนะรัวๆทุกคนพี่วาง เพิ่มไปอย่างนี้เลยแล้วก็ นี่ไงทุกคนคนมันว่าง นี่ไงทุกคน เอาทุกคนจบเว็บแล้ว ไปล็อบบี้นะทุกคน โอเคล็อบบี้แล้วนะทุกคน พี่ว่าพี่ขอไปสุ่มตัวละครแป๊บนึง สุ่มเลยไปสุ่มมาไปสุ่ม มาดูกันว่าพี่จะได้ตัวอะไร สุ่ม โอ้ยทุกคนได้ตัวโคตรเกลือเลยปึ๊บอืมโคตรเกลือเลยทุกคน เกลือมากเลย เฮ้ยพี่ก็ผ่านไปแค่เว็บแรกนี่แหละทุกคน โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนเมื่อกี้คุณบอสให้อะไรมา นี่ อันนี้ เขาบอกว่าเอาไว้สุ่มเล่น พี่จะลองเปิดอันหนึ่งนะ <laughs> เป็นไง พี่ก็ดื้อเกิน แอบเปิดก่อนเลย เขาบอกว่าเอาไว้สุ่มเล่น <laughs> อันนี้ดูเหมือนจะดีนะทุกคนเดี๋ยว พี่ขอเอาตัวเงินด้วย ตัวไหนตัวเงินอ่ะ อันนี้ตัวเงิน อันนี้ตัวเงินมาทุกคน ตัวขี่ชักโครกเนี่ย น่าจะเงินแหละ โอเค